ลงทุนน้อยเพราะว่าแล้วก็ข้าวราคาได้ ฉีดยาขวดเดียว
เดียว เนี่ยต้องมีขวดเดียวเลยนะ
กิ่งทองล้วนๆเลย
เขาก็คือ
เลสก็ใส่ปกติไป
ได้ครับ แล้วจะตกได้ละลูก ได้ละ5 โล
ไร่ละ2ลูก
ได้ละลูก
ก็เท่ากับเคมี1กระสอบใหญ่
ครับ ตรง
เบอร์5กี่ไร่นะบาง10เท่าไหร่
18 ไร่
18ไร่ได้ไปแล้ว
6 อุ้ม
6อุ้มเหลืออีกประมาณ
ครับ 2 อุ้ม
2อุ้มเป็น8อุ้ม
8 อุ้ม
ตีคร่าวๆกับ18ไร่16ตันตอนนี้มีแน่ๆแล้ว
น่าจะ ลักษณะครับ
แต่เมื่อกี้ที่เขาเอาข้าวใส่กระสอบปกติมันกระสอบหนึ่งเนี่ยถ้ามัดปากบางบอกว่ามันจะได้แค่30กิโลเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันนั้นมันกระสอบละกิโล
36 โล37 โล
โอ้งั้นแสดงว่าน้ำหนักมันได้
ครับ
โอ้โหนี่ อันนี้
อันนู้นนะ
โอ้โหแล้วลวงดูห้อยคอแทบหัก เม็ดใสมาก
ใช่ไหมมีที่นั่น
โถเม็ดใส ใสมากจริงใสจริง ถ้าเราฉีดตั้งแต่เริ่มต้นมันก็จะได้เหมือนที่บางได้นะครับเม็ดด่างเม็ดดำมันถามว่ามีไหมมีแ
โอ้ไหลดีจังเลย
มีแต่น้อย
ต่ว่ามันน้อย
ครับ
แล้วดูความสมบูรณ์ใบธงคือข้าวเนี่ยได้อายุเกี่ยวแต่ใบธงยังใบยังสะอาด นั่นแสดงว่าความสมบูรณ์นะครับนี่ผมถึงได้บอกว่ากิ่งทองเป็นฮอร์โมนที่มหัศจรรย์ และเรื่องต้นความแข็งแรงนั่นคือเลส
เอาแล้วลงแล้วรถเกี่ยว
ตอนนี้เห็นแล้วเนาะ
ไหลแล้ว
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเนาะ
ไหลแล้วพี่น้อง
คืออันนี้ไม่มีเคมีเลยนะไม่ได้ผสมเลยผมทั้งเละทั้งอะไรไม่ได้ผสมเคมีเลยนั่นน่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีนั่นเลยใช้นี่อย่างเดียวเลย
นี่เจ้าของนาเจ้าของนายืน
แล้วเมื่อกี้รวมๆกันก็
โอ้บังมันไปหน่อยเดี๋ยวมันไหลโจกเลยนะ
จะทำต่อเลย
ทำต่อเลย
เมื่อกี้รวมกันแล้วเทนเดอร์กี่ลังนะ
3 ลังครับ
3เมื่อกี้มะอีก2ใช่ไหม5ลังแล้วของพี่วาเอาอีก 2เป็น 7มันเกิดอะไรขึ้นเนี้ย
โอ้ไหลดี
<laughs> เห็นผลเห็นผล
กี เป็นไง150กับ110
อะไร 150
ความสูงของอิหมัมความสูง 150กับความสูง120
อ๋อ
เหลืองอลามทั้งทุ่ง
110 อันนี้พอๆของบางเขานะความสูง
อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อกว่า เนื้อกว่า
อันนี้มันแก่งใช่ไหมกี
มันเนื้อกว่าเยอะ
โอ้เนื้อกว่าเยอะ
ของไอ้หม่ำมันรีบมันเยอะ
โอ้ชักเขาเกี่ยวไปแล้วเฉลี่ยไร่ละ90เนาะ
งามใบ
ที่มันงาม
90ไม่เกิน95
95โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวดูตั๋วดูบินกันในวันพรุ่งนี้ พี่น้องครับ มาแล้วเมื่อกี้ฝนตกพักไป
มาแล้ว
รถเกี่ยวมาแล้วนู่นเดินเดินเดินถนนมาเลยเชียว โอ้โหเป็นตะงึด <laughs> โอ้โหอะไรกันเนี่ย เหลืองอลามเต็มทุ่งเลยครับ บางแจ๋วไหมแบบเนี้ย
แจ๋วเดี๋ยวแจ๋ว
โหดู
ให้เจ้าของงานนี่เลยรุดเลยเดี๋ยวขอคุยทางนี้หน่อย
นี่ครับของบังสมคิด อันนี้ 95 นะครับของบังสมคิดเกี่ยว เบอร์5มันกี่ไร่อะบางที่บังสมคิดเกี่ยวไป
17 ไร่
17 ไร่ได้ไป6อุ้ม
ยังไม่หมดนะ
อ่ะ
ไม่หมดยังไม่หมด
จะไม่หมดเหรอ
ยัง
อ้าวงั้นก็8อุ้มได้ดิ
ประมาณนั้นแหละ
อ้าว
เพราะว่าฝนตกนะแล้วก็หยุด
เขาหยุดก่อนใช่ไหมอ๋อเหลืออีกประมาณ2อุ้ม ได้ไปแล้ว6อันนี้95 17หรือ18
ไหน95เนี่ยนะ
ไอเนี่ยไอ
อ๋อ17 ไร่
17 ไร่ได้ไปแล้ว6อุ้ม
ถ่ายกี่ดิถ่ายกี่ดิ
ถ่ายกี้หน่อยถ่ายกี้หน่อยแม่กี้อยากเกิน
ถ่ายกี้หน่อยนี่
กี่อยากกันเนี่ย
นี่
จบแล้ว
คนข้างเคียง
แค่นั้นพอ
8อุ้ม8อุ้มก็ตีสักอุ้มละ2ตันนะบังเนาะก็16ตันตีคร่าวๆก่อน
กี่อุ้มวะได้กี่ไป6อุ้มแล้วใช่ไหม
ได้ไป6แล้วเหลืออีก2 กี
อ๋อ 10 กว่าตัน
นะครับ โหดูเม็ดใสอันนี้ก็ใช้เลสลาวากับกิ่งทองทามสปีดเหมือนกัน นะครับดูคอแทบหักนะพี่น้องเอ้ย สวยกว่านี้ ต้องเรียกนางสาวไทยมาถ่ายคู่แล้ว ดูครับใบธงยังสมบูรณ์ยังเขียวใบตั้งอยู่ครับพี่น้องครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์และชัดเจน กีเดินมือไฟหลังดู <laughs> โอ้โหดู พี่น้องครับนี่คือ ผลผลิตได้แน่นอนครับต้นทุนที่ ลดลง ยาหนอนยาแมลงก็ลดลงพี่น้องครับเรา สบายแล้วครับชาวไร่ชาวเกษตรกรเรา นะครับ เลสลาวากิ่งทองใบหยก ทำสปีดเทนเดอร์มาช่วยพี่น้องเกษตรกรแล้วครับ